สวัสดีค่ะ นักเรียนโรงเรียนสาธิตเทศบาลนครระยองทุกคนนะคะ รวมถึงผู้ปกครองด้วยนะคะอ่าวันนี้เราซื้อมาสอนระดับอนุบาลสองแล้วก็อนุบาลสามนะคะ ครั้งที่แล้วคำศัพท์ที่เราซื้อให้ไปเด็กๆยังจำกันได้ไหมคะ มีหลายคำเลยนะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนวิดีโอที่เราซื้อส่งให้นะคะ ที่คุณครูประจำชั้นส่งให้ก็ได้อ่าวันนี้นะคะเราซื้อมีคำศัพท์มาให้นักเรียนเพิ่มจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วนะคะเรามีโชจีที่แปลว่าโทรศัพท์ใช่ไหมคะที่เราซื้อบอกว่ามันไม่ไม่สามารถที่จะใช้กับโทรศัพท์บ้านได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราซื้อมีคำว่าโทรศัพท์บ้านมาฝากเด็กๆอ่ามาดูซิโทรศัพท์บ้านภาษาจีนพูดว่ายังไง โทรศัพท์บ้านพูดว่าเตียนขวเตียนขวเด็กๆพูดตามเราซื้อด้วยนะคะเตียนขวเตียนขวตัวนี้แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าโทรศัพท์ โทรศัพท์บ้านอ่าแล้วโทรศัพท์มือถือล่ะ โทรศัพท์มือถือล่ะ โช โชจีโทรศัพท์มือถืออ่าโทรศัพท์มือถือพูดว่าโชจีอ่ามาดูคำต่อไปคำต่อไปนะคะ ก็คือคำว่ากรรไกรกรรไกรครั้งที่แล้วมีอะไรไป มี มีดใช่ไหมคะ มีมีดไป มีดพูดว่า เตา เตา ครั้งนี้มีกรรไกรกรรไกรพูดว่า เจียนเตา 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 กรรไกรพูดว่ายังไงนะคะเด็กๆ เจียนเตา เจียนเตา เด็กๆต้องพูดตามเราซื้อด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจำไม่ได้ เจียนเตา เจียนเตาแปลว่า กันกรรไกร แต่ถ้าเป็นเตาเฉยๆ ไม่มีคำว่าเจียน มีแค่เตาอย่างเดียวคือ มีดนะคะอ่าเตาแปลว่ามีด เจียนเตาแปลว่า กรรไกรอ่าถูกต้องค่ะอ่ามาดูคำต่อไปคำที่สามคำที่สามครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้า อันนี้ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนกัน มันคือเครื่องปริ้นอ่าเครื่องปริ้นเครื่องปริ้นตัวนี้นะคะ ภาษาจีนพูดว่าตายินจีตายินจีตายินจีแปลว่า เครื่องปริ้น เครื่องปริ้นนะคะอ่ะมีตายินจีมีเครื่องปริ้นแล้วก็ต้องมีปริ้นโดยใช้อะไรกระ กระดาษถูกต้องค่ะ กระดาษนะคะ กระดาษภาษาจีนพูดว่าจื่อจื่อ เครื่องปริ้นเราใช้กับกระดาษอะไรลูกกระดาษอะไรคะ A เอ สี่ ใช่ไหมคะอ่าเครื่องปริ้นเนี่ยเราใช้กับกระดาษ เอ สี่ นะคะ เพราะฉะนั้นจื่อคำเดียวเนี่ยแปลว่ากระดาษ แต่เราไม่รู้หรอกว่ามันคือกระดาษอะไร ถ้าสมมุติว่าเราจะใช้กระดาษ เอ สี่ เพราะฉะนั้นก็ต้องพูดว่า เอ สี่ จื่อ อ่าอันนี้คือกระดาษ เอ สี่ ถ้าเป็นจื่อเฉยๆจื่อเฉยๆคือกระดาษ แต่ไม่รู้กระดาษอะไร เช่น เอ สี่ จื่อ แล้วกระดาษที่ใช้ในห้องน้ำล่ะ 卫生纸卫生纸 อันนั้นคือกระดาษที่เราเอาไว้ใช้ในห้องน้ำอะค่ะ卫生纸อ่าแปลว่ากระดาษเหมือนกัน โอเค วันนี้เราซื้อมีทั้งหมดสี่คำนะคะเอามาให้เด็กๆ หนึ่ง หนึ่งเตียนขั้ว เตียนขั้ว เตียนขั้วแปลว่า โทรศัพท์บ้าน โทรศัพท์บ้านสองเจียนเตา เจียนเตา เจียนเตาแปลว่า แปลว่า กัน กรรไกร ข้อสามข้อสามอะไรคะ เครื่อง เครื่องปริ้นเครื่องปริ้นพูดว่าตายินจี ตายินจี มีเครื่องปริ้นแล้วก็ต้องมีกระดาษ กระดาษพูดว่า จื่อ จื่อ อ่ารวมทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมดกี่คำเอ่ย อ่าสี่คำสี่คำให้เด็กๆกลับไปฟังแล้วก็ทบทวนนะคะ โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ มีแค่สี่คำนี้ ขอบคุณนะคะ เด็กๆและคุณผู้ปกครองนะคะ ที่ดูเราสื่อจนจบ ขอบคุณค่ะ